วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม หรือวัดโพธิ์ เป็นพระอารามหลวงชั้นเอกชนิดวรวิหาร และเป็นวัดประจำรัชกาลพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ภายในวัดโพธิ์มีสถาปัตยกรรมล้ำค่ามากมาย ที่รวบรวมตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา สมัยกรุงรัตนโกสินทร์มีพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์กว่าพันองค์ มีแหล่งความรู้จากศิลาจารึกและมีเจดีย์ประจำรัชกาลที่วิจิตรงดงาม สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้ไปเที่ยววัดโพธิ์กันค่ะ ร่มโพธิ์หลักชัยศักราชใหม่ 2567
คนไทยเข้าฟรีจ้า วัดโพ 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 บริเวณวัดโพ โอ้โห ผู้คนแถวยาวมากๆ เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยว ต่อคิว ต่อคิว
ใกล้เทศกาลปีใหม่แล้วมาร่วมกันทำบุญไหว้พระขอพร ฝรั่งงงฝรั่งงง What this คนไทยทำอะไรกัน นี่คือการประน้ำมนต์ ปัดเป่าสิ่งไม่ดีออกไปจากร่างกาย และมีความสุขสนุกสนานกันเลยในวันใกล้ปีใหม่ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ เดินเข้าไปด้านในค่ะ เดินเข้าไปด้านในไปต่อแถว แถวยาวมากๆเป็นกิโลกิโลเลยในวันนี้ มีทั้งคนไทยและต่างชาติ ประน้ำมนต์กันค่ะ ประน้ำมนต์
เราบุญร่วมกัน
แถวยาวมากๆ
นะครับ
ไปนู่น ไปนู่นไปนู่น
ต่อยอดกันไว้ นะ
โอกาสที่จะได้เข้า รออีกหน่อย
จ้ะ เอา สังฆทานนะพี่น้อง นะครับใครจะทำบุญสังฆทาน นะ นะ ห้องน้ำที่ออกซุ้มนี้เลี้ยวซ้ายเจอเลยครับ ไปประมาณ50 เมตรนะ
แถวยาว แถวยาว
เอาต่อยอด นะปัจจัยใส่ตู้เลยนะจ๊ะเรานะครับ เข้าทางขวามือนะครับ เข้าทางขวามือนะ จ้ะ รับน้ำมนต์เสร็จก็ ไปเข้าช่องขวามือ นะแล้วก็ ระวังกระเป๋าตังโทรศัพท์ด้วยนะจ๊ะ
ทำบุญ พระประจำวันเกิด
นะเอาไว้ข้างหน้าหน้านะพกไว้หน้าหน้านะจ๊ะ นะช่วยแนะนำช่วยบอกด้วยนะจ๊ะ
โอ้โหแถวยาวมาตรงนี้เพิ่งเห็น
นะเพื่อความไม่ปลอดภัย นะ เพราะว่าบางทีเรานะครับ บุคลากรเรามีน้อยนะ ก็ประชาสัมพันธ์พี่น้องไว้ด้วย นะครับจ้ะ แล้วก็ นะท่านที่ นะมาส่งที่จะทำจ้ะ ต่อยอดแล้ว นะใครอยากจะได้ฝ่ามือเงินล้าน ฝ่ามือนะเดินมาหาพิธีกรโฆษกได้เลย นะจะลงฝ่ามือเงินล้านให้นะจ๊ะ หน้าเศรษฐีผู้หญิงมือซ้ายผู้ชายมือขวา พวกนี้รวย เข้าแถว ธรรมโมโภคาลามาเงินมี สังโฆโภคาลามาเงินมีนาจารีติ อุอากาสานะโมพุทธายะ โอมเพียงรวย มา พุทโธโภคาลามาเงินมีธรรมโมโภคาลามาเงินมี สังโฆโภคาลามาเงินมีนาจารีติ โภคาลามาเงินมีนาจารีติอุอากาสานะโมพุทธายะนาจารีติเอาไป อิติปิโสวิเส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 พุทธนาเมอิอิเมนาสาธุ มาใครจะลงฝ่ามือเศรษฐีเงินล้าน นะ ผู้ชายแบมือขวา นะมาที่ต้นโพที่ลงจากแล้ว มาลงโพเงินโพทองเด็กเล็กนะลงได้หมดนะจ๊ะแบมือมา ไม่เสียปัจจัยเพิ่มนะจ๊ะเขาเรียกว่าเป็นการลงฝ่ามือเสริมนะจ๊ะ จ้ะ เอาแบมือมาเลยจ้ะนะใครจะลงบุญบารมีนะ ฝ่ามือนักเศรษฐีนะจ๊ะ แล้วก็โพเงินโพทองผู้หญิงมือซ้ายผู้ชายมือขวาเข้าแถวมาเลยจ้ะ จ้ะ มีเวลาแค่4 โมงเย็นนะ มีเวลาแค่4 โมงเย็นนะจ๊ะวันนี้นะ
ขอบคุณค่ะที่กดติดตาม
การทำบุญร่วมกัน ต่อยอด
เดินไปต่อแถวกันค่ะ เดินไปต่อแถวกัน ร่มโพธิ์ร่มไทรของวัดโพธิ์ต้นไม้ตรงนี้ร่มรื่นดีจริงๆ
วัดโพธิ์วัดคนดัง จะไปไหน เอามาเลยจ้ะ เอามาเลยมา นะครับจากต่อยอดทำบุญช่วยวัดกัน
ปลายแถวอยู่ตรงนี้ค่ะ ปลายแถวอยู่ตรงนี้
เอาไหว้
รูปหล่อเข้าแถว
ก่อนนะ ไหว้พระให้เรียบร้
คนสวยเข้าแถว
อย นะครับ
ต่อคิวตรงนี้ค่ะ ต่อคิวตรงนี้นะคะร้อนหน่อยทนนิดนึงนะคะ
แล้วก็ นะ โบเงินโบทอง นะครับก็ร่วมกัน เงินล้านจ้ะนะ ผู้หญิงมือซ้ายผู้ชายมือขวา เนี่ยพนอน จ้ะ ไปตามคิวเลยขึ้นไปนู้น ห้องกระจกฝามือ นะ ทำได้เลยจ้ะ ร่วมกันร่วมกัน นะ ต่อยอดทำบุญช่วยวัด นะครับ ร่วมกันด้วยนะ แล้วก็ไปไหว้พระ สาธุอิติปิโสพุทธัง ธรรมโมโภคาลามังเงินมี สังโฆโภคาลามังเงินมีนาจารีติ อุอากาสานะโมพุทธายะ โอมเพียงรวย มา พุทโธโภคาลามังเงินมีธรรมโมโภคาลามังเงินมี สังโฆโภคาลามังเงินมีนาจารีติ
เดินขยับไปด้านหน้าค่ะ ขยับไปด้านหน้ารับถุงสีเขียวๆนะคะ รับถุงสีเขียวใส่รองเท้าค่ะ ขึ้นบันไดไปเลย ขึ้นบันไดไปเลยค่ะ โอ้ คนเยอะมากๆ เยอะมากๆ ที่เหลือเดินตามมาค่ะ เดินตามมาค่ะ รับถุงสีเขียวค่ะ ใส่รองเท้าถือเข้าไปด้านในนะคะ เพราะว่าออกอีกประตูหนึ่ง บริเวณตรงนี้จุดธูปขอพรไหว้พระจ้า ทางออกประตูด้านโน้นนะคะ ทางออกทางด้านขวามือค่ะ
ธรรมโมโภคาลามังเงินมี สังโฆโภคาลามังเงินมีนาจารีติ อุอากาสานะโมพุทธายะ โอมเพียงรวย มา พุทโธโภคาลามาเงินมีธรรมโมโภคาลามาเงินมี สังโฆโภคาลามาเงินมีนาจาริตินะเดินมาหาพิธีกรโฆษกได้เลย นะจะลงฝ่ามือเงินล้านให้นะจ๊ะ หน้าเศรษฐีผู้หญิงมือซ้ายผู้ชายมือขวา พวกนี้รวย เข้าแถว
พรุ่งนี้รวย พรุ่งนี้รวย พรุ่งนี้วันที่ 30 ธันวาคม 2566 ประน้ำมนต์ประน้ำมนต์อีกรอบมาใหม่เข้าแถวไปประน้ำมนต์กัน นักท่องเที่ยวก็ทยอยเข้ามาเรื่อยๆ ทยอยเข้ามาเรื่อยๆ ขอบคุณมากๆค่ะที่รับชมและกดติดตาม เจอกันใหม่วิดีโอหน้าจ้า